สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูกระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเทปูน กับโครงของเขาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ตกแต่งนะครับ ผมจะใช้ปูนกับทรายผสมกันครึ่งต่อครึ่งนะครับ ผสมให้เหลวๆนะครับแล้วก็เอามาเทราดโครงของเขาแบบนี้นะครับ เทราดให้ทั่วๆเลยนะครับพอแห้งเดี๋ยวค่อยเอาไปตกแต่งนะครับ พอแห้งจะเอาไปใส่ขากระถางใส่ขากระถางเสร็จค่อยตกแต่งครับ ครับเทลงไปตรงกลางแล้วก็ใช้แปรงทาสีครับปัดขึ้นครับ ครับผมก็เทปูนเสร็จเรียบร้อยครับก็รอให้แห้งก่อนนะครับค่อยมาดูกันต่อนะครับ